เคยเจอสถานการณ์หรือว่ามีประสบการณ์อะไรประมาณนี้มาก่อนไหมครับ
คะอะไรนะ ฮะเอเย่น เอเย่นขายอะไรคะ คอนโด อ๋อเอเจนต์หมายถึงเอเจนซี่ที่ขายคอนโดใช่ไหมคือหนูเองอ่ะก็ยังไม่รู้เลยหรอกค่ะว่าเอเจนต์พวกนี้ระบบของการทำงานเขาเป็นยังไงและเขาจะมาช่วยอะไรเราบ้างแล้วอย่างเพื่อนหนูหลายๆคนนะเขาก็ใช้พวกเอเจนซี่พวกนี้ในการช่วยทำงานแต่สุดท้ายแล้วหนูก็เห็นเขาก็ต้องมานั่งทำงานเองอยู่ดีซึ่งหนูก็คิดว่านะถ้ามันจะต้องเสียเงินอะไรแบบนี้แล้วอะแล้วยังต้องมานั่งงงกับอะไรแบบนี้อีกอะ ทำเองดีกว่าไม่ต้องเอาเงินไปให้ใครด้วยแล้วไหนจะข่าวอีกนะพี่ที่แบบว่าเราเห็นตามใน Facebook อะที่แบบว่า เอาเงินปล่อยเช่าของลูกค้าไปแล้วก็ไม่ยอมจ่ายให้เจ้าของห้องหรือบางทีซื้อคอนโดไปในราคาที่แพงมากแถมยังโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่แล้วปะไม่เอาค่ะเอเจนต์อะไรก็ไม่รู้บ้าบอ
จากเหตุการณ์สมมติทั้งหมดที่ยกขึ้นมานะครับ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่านี่คือเรื่องปกติ เราก็ชินไปกับมัน แต่ความจริงแล้วเราไม่ควรที่จะชินกับเรื่องพวกนี้เลยครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะเอเจนต์มาเพื่อช่วยให้การทำงานในการซื้อขายคอนโดมิเนียม ซื้อขายบ้านทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ราบรื่น ในคลิปนี้ครับบิวจะมาบอกถึงข้อดีของการมีเอเจนต์ซึ่งมีด้วยกันคร่าวๆประมาณ ห้า ข้อด้วยกัน ข้อแรกครับเอเจนต์จะช่วยหาราคาสินค้าที่สมเหตุสมผล เหมาะสมทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย เพราะว่าเอเจนต์ครับจะรู้ถึงแหล่งเข้าถึงสินค้า รู้ใน location แล้วก็ทำเลต่างๆ ว่าสินค้าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ชำนาญและช่ำชองในพื้นที่และเนื้องานของเขา หรือบางครั้งอาจจะได้ราคาที่ผู้ขายยินยอมที่จะขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด ซึ่งนั่นเป็นผลดีกับผู้ซื้อมากๆเลยรู้ไหมครับ ข้อ สอง ครับ บางครั้งสินค้าที่ได้มานั้นราคามันถูกมากหรือราคาตรงใจเรามากเลย นั่นหมายความว่าทางเอเจนซี่เนี่ยได้มีการไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเอเจนซี่ครับจะมีความสามารถในการเจรจาต่อรองที่ค่อนข้างสูง รวมไปถึงจะช่วยในการลดความกดดัน หรือภาวะกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายด้วย สาม ครับเอเจนซี่จะมาเพื่อช่วยในการลดภาระงานเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญาจะซื้อจะขาย เอกสารสัญญาจอง การยื่นแบงก์ การยื่นประเมินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ รวมไปถึงการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยบางครั้งมันอาจจะวุ่นวายใช่ไหมเอเจนซี่จะมาเพื่อช่วยเหลือให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นขึ้น smooth ขึ้นเบาสบายขึ้น
สี่ ครับเอเจนซี่จะมาเพื่อช่วยในการคัดกรองลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งผู้ซื้อหรือว่าทางด้านฝั่งผู้ขายก็ตาม
และข้อ ห้า ครับ ข้อสุดท้ายเอเจนซี่จะมาเพื่อช่วยในการแนะนำเพิ่มเติมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ defect ภายในห้อง และนอกจากนี้ครับ บางครั้งเอเจนซี่จะมาช่วยในเรื่องของการวางแผนธุรกิจหรือแนะนำการตลาดณปัจจุบันว่าใน location นั้นเป็นยังไงบ้าง หรือแม้แต่กระทั่งการขึ้นตึกสูง สมมติว่ามีการซื้อขายที่ดินไปเอเจนซี่ก็จะมีการทำการ research มาก่อนว่าที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถขึ้นตึกสูงได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เอเจนซี่ให้ไปเนี่ยก็จะเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นประกอบการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนั่นเอง
ทั้งหมดทั้งมวลที่บิวพูดมาครับเป็นเพียงแค่ข้อดีบางส่วนของการมีเอเจนซี่เพราะฉะนั้นครับถ้าอยากได้เอเจนซี่ดีๆสักคนเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องติดต่อไปที่ไหน